ห2ึ่งสอ

35 36 37 38 39 40 41 42 43 ห5าห้าห้าหกหเจป

100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 ร1 11 7 118 119 1 2ร1อ1 1 2บ1 2 12ดร2 12อ1 2ิ1 2ก1 2ร1 2ย1ี่1 3บร้อรรอรรรรอราอ็ด 1้อยส3 3 3องร้อยสามสามร้อยสามหสิบ